สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและ ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมช่อง Yungyingtarot นะคะ ช่องนี้ หยุดไปพักหนึ่งเนาะตอนนี้พี่หญิงก็กลับมาแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมแรกๆเพิ่งจะเข้ามาชมยังไม่เคยกด Subscribe ถ้ายังไงถ้าชมเสร็จแล้วฟังเสร็จแล้วรู้สึกว่าโอเคอยากติดตามชอบอยู่อะไรประมาณนี้นะคะยังไงขอ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะถ้าเม้นคอมเมนต์อะไรมาได้ก็ยิ่งดีเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามันโดนปิดกั้นอยู่เพราะว่าหายไปนานเนาะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ที่เห็นเปิดไว้แล้วหน้าไพ่เพราะว่าเมื่อกี้ อัดไปแล้วรอบนึงแล้วมันเกิด ไม่โอเคกับคำพูดมันหยุดพักนึงเลยพี่ก็เลยอยากอัดใหม่โดยที่ไม่อยากเปิดไพ่ใหม่นะคะ เป็นภาพรวมของชาวราศีกันย์ในปี 2565 นะคะก่อนที่จะไปชมขอชี้แจงนิดนึงเกี่ยวกับช่อง Yungyingtarot นะคะช่องนี้แบ่งราศีตามหลักตะวันตกนะคะใต้คลิปมีแจ้งไว้ว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะปกคลิปก็มีนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้โหราศาสตร์ไทยเข้ามาร่วมด้วยอันนี้ก็ไม่ว่ากันเอาตามสะดวกของเราเลยเนาะมันขึ้นอยู่กับความเชื่อนะคะอยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์จะดีกว่าเนาะเรื่องบางเรื่องอาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับคุณเลยก็เป็นได้นะคะเพราะว่าทุกคนน่ะมัน จังหวะชีวิตมันไม่เท่ากันนะคะถึงเราจะอยู่ราศีเดียวกันไม่มีใครที่แบบเหมือนกันหมดใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือดวงของแต่ละคนน่ะมันเปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนได้จากการกระทำของเรานี่แหละโอเคค่ะนั้นขอเริ่มเลยนะคะชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ปีหน้านะคะขอ คุณจะทำงาน ปีหน้านี่เน้นการทำงานมากๆสำหรับชาวราศีกันย์ งานยังคงเยอะเริ่มต้นที่เรื่องงานเลยแล้วกันเพราะว่าเริ่มจากงานมาแล้วนะคะงานยังคงเยอะ ต่อเนื่อง มาจาก ปีที่ผ่านมา ต้นปีคุณยังต้องเคลียร์งานสะสางงานเก่า บางทีอาจจะล่าช้าเสร็จช้ากว่าที่กำหนดไปนิดนึงไม่รู้นิดนึงขนาดไหนนะแต่สุดท้ายแล้วก็ เสร็จค่ะแล้วก็ได้เริ่ม โปรเจกต์ใหม่ นี้สำหรับคนทำงานประจำ นะคะ ประจำหรือธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะก็ประมาณนี้เหมือนกัน คือเสร็จอย่างทุลักทุเลเลยแหละ เหมือนกับบางทีเราอันนี้คือสมมุตินะยกตัวอย่างอะสมมุติเราตั้งไว้ว่างานที่เรายังทำไม่เสร็จเนี่ยโหเราเร่งอยากจะให้เสร็จก่อนที่จะปิดปีใหม่ แล้วปีใหม่จะได้เริ่มต้นงานใหม่เลยแต่มันจะเป็นลักษณะที่แบบว่ามันยังไม่เสร็จนะคะจนปีใหม่เราต้องไปเคลียร์งานเก่าก่อน แต่ไม่รู้ว่า อาจจะไม่นานมากหรอกมันเสร็จล่าช้ากว่ากำหนดแต่สุดท้ายก็เสร็จอย่างทุลักทุเลโวยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าโหยเราก็ พอทำงานเยอะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่ได้เงินนะ แลกกันสิ มันเหนื่อยแต่มันได้เงินมันเห็นเงินไงคะทีเนี้ยพอช่วงกลางๆปีมาจะเริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่แต่ก็สู้นะ ปีหน้านี้ชาวราศีกันย์สู้ไม่ถอยเลย สู้เหมือนขุนศึกเลยแหละแบบ สู้กับตัวเองสู้กับคนอื่นด้วยสู้ หลายๆอย่างนะคะจนแบบบางทีเราก็เหนื่อยเหนื่อยจนต้องการเวลาพักผ่อนก็มีแล้วก็คุณก็มีโอกาสที่จะ มีงานใหม่ๆเข้ามามีโอกาสได้ทำงานอะไรใหม่ๆเข้ามาบางท่านทำงานประจำแล้ว อยากทำธุรกิจเสริม คุณก็จะจับงานธุรกิจอีกตัวหนึ่งเสริมจากงานประจำ เหมือนตอนนี้กำลังดูอยู่นะคะ จะไปเริ่มปีหน้ามีโอกาสได้เริ่มช่วงปลายปีเนาะอันนี้ดูตามหน้าไพ่แต่ว่าก่อนที่จะได้เริ่มเนี่ยคุณก็สุดยอดเหมือนกันสู้สุดยอดเหมือนกันนะคะต้องอดทนต้องมานะมากๆเพราะว่างานค่อนข้างที่จะเยอะ แต่คุณก็พอใจทำนะ ปีหน้าของชาวราศีกันเพราะว่า งานเยอะก็มากับเงินที่ค่อนข้างมั่นคงไปด้วยเดี๋ยวงานเงินเรามาพูดอีก ต่อจากนี้นะคะก็เกี่ยวเนื่องกับงานนี่แหละ ทีนี้สำหรับเรื่องการแข่งขันเนาะ การแข่งขันเข้าองค์กรไปสอบแข่งขันบรรจุอะไรต่างๆนะคะ ต้องพยายามอย่างมากๆเพราะว่าคู่แข่งเก่งมากๆถ้า คุณพยายามคุณจะสำเร็จ แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมบางคนพูดอย่างนี้ ไม่นะบางคนดวงมาแบบโอ้โห ไม่ได้พยายามมากก็สำเร็จก็มีแต่ราศีกันนี้ต้อง มาจากความพยายาม ถ้าไม่พยายามมากพอนะครั้งแรกไม่ได้ครั้งสองอาจจะมีโอกาส นะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มงานที่ใหม่ จบที่เก่าเริ่มที่ใหม่ อันนี้ก็ เป็นได้สำหรับคนที่ กำลังคิดว่าจะไปสอบแข่งขันอะไรกับใครนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเรียนนะ การเรียนการนักเรียนทุนสอบชิงทุนอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสใครที่อยากเดินทางเป็นนักเรียนทุนไปต่างประเทศปีหน้าชาวราศีกันมีโอกาสมากๆเป็นปีที่จะสำเร็จในเรื่องของการต่างประเทศเด่นมากค่ะเรื่องการงานที่เด่นๆสำหรับชาวราศีกันคือเรื่อง การ งานที่มีการนำเข้าส่งออกการต่างประเทศสจวตแอร์โฮสเตสการขายเสื้อผ้าผู้หญิงสวยๆงามๆของผู้หญิง นะคะ อันนี้คือเด่นตามไพ่เนาะ ขายของออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับการเรียนการศึกษา นะคะอันนี้คือการงานที่เด่นๆ ทีนี้ ปีหน้าชาวราศีกันย์ จะมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของการพูดจา การค้าขายการทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับการพูดของเรา นะ การงานถามว่าปัญหามีไหมมีแต่อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกที่เราสามารถแก้ไขได้หรือบางคนก็ปล่อยผ่าน คิดว่า มันเล็กน้อยผ่านไป ก็ไม่แก้ก็มีก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะเรื่องของการงานนะคะช่วงกลางๆปีคุณจะเหนื่อยๆหน่อยเนาะแต่ปลายๆปีคุณจะดีขึ้นเนาะ สำหรับเรื่องการเงินแน่นอนค่ะการเงินมาจากการทำงานที่หนักอย่างที่พี่หญิงบอกการเงินกับการงานมักจะมาคู่กันเสมอนะคะ ถ้าเรื่องโชคลาภ ถามว่ามีไหม ถ้าจะลองเสี่ยงให้ดู ทะเบียนรถ ซึ่งก็เราไม่รู้ทะเบียนรถคนไหน <laughs> คนหนึ่งมีทะเบียนรถกี่คันอะไรเงี้ย เลขบ้านทะเบียนรถ นะคะ ทะเบียน มีใครคิดบางท่านนะคะราศีกันมีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะคิดจะซื้อบ้านใหม่คิดจะซื้อรถใหม่เทิร์นรถคันเก่าหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะเสี่ยงตัวนั้นลองเสี่ยงดูนะถ้าอยากจะเสี่ยงชอบมาทางนี้นะคะ แต่ พี่มองว่าน่าจะเป็นช่วงไม่ใช่ช่วงต้นๆนะช่วงกลางเลยกลางเดือนไปแล้วถึงจะมีโชคทางด้านนี้ แล้วก็ ถามว่าปีนี้อยากซื้อรถใหม่มีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้ค่ะแต่อาจจะช้านิดนึงช้ากว่ากำหนดนะคะตอนปีหน้าเนี่ยของราศีกันจะทำอะไรสำเร็จแต่ช้ากว่ากำหนดนิดนึงเนาะอดทนรอนะคะเป็นปีแห่งความสำเร็จแต่ก็ต้องแฝงมาด้วย แลกมาด้วยของการรอคอยและความมานะพยายามจากตัวเราเองนะ ทีนี้ในเรื่องของการเรียนเสริมนิดนึงแป๊บนึงนะคิดได้นะคะบางท่านถ้าสนใจที่จะไปเรียนศาสตร์สิ่งลี้ลับศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ยิปซีก็ได้หมอดูอะไรอย่างเงี้ยของเกี่ยวกับเร้นลับอันนี้สามารถไปศึกษาดูได้เลยนะคะเพราะว่าราศีกันปีหน้า บางท่านสนใจสิ่งเหล่านี้ก็ทำได้นะคะทีนี้มาถึงเรื่องของความรักกันบ้างเรื่องความรักสำหรับคนที่มี ครอบครัวอยู่แล้วเนาะระวังเรื่องอารมณ์นะคะอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แล้วก็ ด้วยความที่ปีหน้าราศีกันเป็นคนมีเสน่ห์เนาะเราอาจจะมีเสน่ห์ จนมีเพศตรงข้ามอยากมารู้จักอันนี้ต้องระวังสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะมีโอกาสที่จะ มีสิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยาก จะให้มีปัญหาในชีวิตครอบครัวก็ตัดไฟแต่ต้นลมนะโดยที่ อย่าไปคุยเพราะว่าคุณมีโอกาสถ้าคุณคุยมีโอกาส ความลับแตกนะคะแล้วก็ ทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นบางทีต้องแยกกันอยู่ นะคะได้เลยหรือ ถ้าคู่ใคร เป็นคนใจเด็ดเดี่ยวหน่อยเขาก็จะเดินออกไปจากชีวิตคุณได้เลยเช่นเดียวกันอันนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ คนที่โสดปีหน้าพี่มองว่า ให้ระวัง จะเข้าไปเป็นมือที่สามของใครโดยไม่รู้ตัว ก็อย่างที่บอกว่าราศีกันปีหน้าจะมีเสน่ห์ด้วยความมีเสน่ห์ของเรานี่แหละคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเขาอยากจะเข้ามารู้จักเราบางท่านถูก หลอกอ่ะเขาจะบอกว่าไม่มีนะเราโสดอย่างนู้นอย่างนี้แต่พอคบไปพักหนึ่ง เรายังดันมารู้ว่าเขาไม่ได้โสดจริงๆอย่างที่เขาบอกอันนี้ก็เข้าไปโดยไม่รู้ตัวอันนี้มีหลายคนมากๆที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะบางท่านก็ เลือกที่จะบริหารเสน่ห์โดยการคุย แต่สถานะไม่ชัดเจน คุยโดยที่ไม่เลือกใครเลยคุย2คน3คนก็แล้วแต่แต่ไม่เลือกใคร ยังคงคุยแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอดทั้งปีหน้านะคะมีโอกาสที่คุณจะเจอสำหรับใคร คนโสดในลักษณะที่จะเจอมองว่าเป็นคน ที่มีระยะทางมาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เนาะความสัมพันธ์ระยะไกลนะคะอันนี้คือจะมาเด่นๆประมาณนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเรื่องความรักเราจะไปแจกแจงกันเป็นเดือนๆเหมือนที่พี่หญิงเคยทำนะคะอันนี้คือเราเป็นบอกภาพรวมซึ่งก็ค่อนข้างละเอียดอยู่นะภาพรวมเนี่ย ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพพี่หญิงอยากให้ระวังเรื่อง เจ็บไข้ได้ป่วยเนื่องจากการที่เราทำงาน ช่วงนี้มีโควิดก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าสีดาบมาเป็นเรื่องของการนอนพักรักษาตัวอาจจะพักที่บ้านหรือพักที่โรงพยาบาลนี้ก็เป็นได้ทั้งสองแต่ ก็จะดีขึ้นไม่ถึงกับหนักหนาแต่ถ้าใคร เดินทางบ่อยๆปีหน้าให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยเพราะคุณจะมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล อาจจะ มันเป็นไปได้ว่าทั้งตัวคุณเองไปโรงพยาบาลหรือเป็นฝ่าย บริวารรอบข้างของคุณไปเยี่ยมคนป่วยไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ บางท่านถ้า มีอะไรเรื้อรังนะคะปวดหลังอะไรเรื้อรัง เกี่ยวกับการปวดหลังปวดอะไรให้ไปเช็คให้ดีๆเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นอะไรพวกเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกอะไรหรือเปล่าเส้นประสาทอะไรข้างหลังอ่ะอาจจะเกิด การเจ็บปวดแล้วก็เรื้อรังถ้าเรื้อรังมากๆอาจจะมีการผ่าตัดเกิดขึ้นได้บางท่านก็มีการผ่าตัดต้อเกี่ยวกับตานะคะต้อหินต้อกระจกต้อนู่นต้อนี้ต้อนั้น ผ่าตัดฟัน ดัดแปลงศัลยกรรมฟันอะไรเงี้ยอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ โอเคทีนี้เรื่องการทำบุญนะคะ การทำบุญที่พี่หญิงอยาก ให้ทำเพื่อส่งเสริมตัวเองเนาะ ก็คือเรื่องของ The Chariot The Chariot เป็นเรื่องของทหารผ่านศึกได้นะคะ เกี่ยวกับการทำบุญให้ทหารผ่านศึกเนาะมูลนิธิพวกนั้นมีได้หรือ มูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง มูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงและทหารผ่านศึกนะคะอันนี้คือ2การทำบุญ เกี่ยวกับผู้หญิงเยอะนะมีเยอะนะลองดูนะคะปวีณาหงสกุลอะไรเงี้ยก็เกี่ยวกับผู้หญิงหลายมีเยอะอยู่เช่นเดียวกันอันนี้ก็ทำเพื่อเสริมบุญนะคะการทำบุญทำแบบไหนก็ได้แต่เราอ่านตามหน้าไพ่ที่ว่าเหมาะกับชาวราศีกันย์มากที่สุด โอเคค่ะสำหรับชาวราศีกันย์อีกนิดนึงก่อนจะจากไปนะคะ เพิ่งคิดออกบางทีมันพูดไปแล้วมันก็เพิ่งคิดออกปีหน้าชาวราศีกันย์จะใช้จ่ายเงินเยอะขึ้นเกี่ยวกับของสวยๆงามๆโดยเฉพาะผู้หญิงใครเป็นคุณผู้ชายมีแฟนมีเป็นสามีก็จะต้องเสียเงิน <laughs> ให้กับคุณภรรยาเยอะขึ้นเพื่อที่จะไป เกี่ยวข้องกับความสวยงามนะคะซึ่งก็ บางท่านไปทำศัลยกรรมด้วยก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ไม่ว่ากันมันเป็นความสุขของเราเนาะหาเงินได้ทำงานหนักหาเงินได้เราก็ต้องให้ ของขวัญกับชีวิตของเราความสุขของใคร ของมันไม่เหมือนกันใช่ไหมโอเคค่ะสำหรับปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะปีใหม่เนี้ย ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆมีโชคมีลาภมีเงินทองมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็รักษาสุขภาพที่สำคัญนะคะ อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนถ้ามีก็รักษาหายอะไรเงี้ยขอให้เป็นอย่างนั้นทุกคน โชคดี สวัสดีปีใหม่ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ขอใช้หน่อย